ไปต่อกันที่พิจิตรบ้างครับคุณผู้ชมครับ พาไปทานร้านกาแฟดีกว่านะฮะเป็นร้านกาแฟเพื่อสุขภาพของสาวแบงค์รายนี้ฮะที่เธอลาออกจากงานมาทำตามความฝันเลยครับ ไปที่ร้านนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ชื่อว่าร้าน สามแปดสี่ Coffee House ครับนี่ร้านนี้เป็นร้านกาแฟเล็ก ๆ อยู่ที่ริมถนนสายเขาทรายถึงตะพานหินนะครับอยู่ที่หน้าตลาดทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรครับอย่างที่บอกไปร้านนี้เป็นร้านกาแฟเพื่อสุขภาพเขามีเมนู signature เพื่อสุขภาพให้ลิ้มลองกัน นั่นก็คือกาแฟน้ำช่อดอกมะพร้าวครับผมนี่เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรสำหรับเมนูนี้นะฮะกาแฟน้ำช่อดอกมะพร้าวซึ่งคุณไอซ์ครับณัฐยาพัฒน์อินสุวรรณอายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของร้านนี้เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นสาวแบงค์เนี่ยแหละครับแต่ว่าฝันอยากเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาทำร้านกาแฟตามความฝัน แล้วก็เลือกกาแฟคัดพิเศษเกรดพรีเมียมนะครับใช้ความหวานจากน้ำมะพร้าวแทนน้ำตาลเออนี่เห็นไหมล่ะมันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็นอกเหนือจากกาแฟน้ำช่อดอกมะพร้าวที่เป็นเมนู signature ที่เธออยากให้ลิ้มลองแล้วนะคุณผู้ชมครับที่ร้านนี้เขามีอีกเมนูหนึ่งฮะก็คือเมนูที่ชื่อว่ากาแฟช็อตสามแปดสี่เป็นสูตรเฉพาะนะฮะจะเป็นลักษณะก็คือมีกาแฟนม three tone ฮะลักษณะโดดเด่นก็จะมีวิปครีมถึงสามชั้นชั้นบนจะเป็นสีขาวชั้นกลางจะเป็นครีมแล้วก็ชั้นล่างก็เป็นช็อตกาแฟด้วยนะครับผมนี่นะฮะก็เป็นเมนูแนะนำของที่ร้านนี้นี่แบบนี้แหละฮะเนี่ยนะฮะกาแฟช็อตของเธอ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมโฮมเมดให้เลือกอีกหลากหลายด้วยนะครับผมอ้าวนี่เห็นไหมเบเกอรี่เบเกอรี่ต่างๆนะฮะแล้วก็มีเห็ดเอยอะไรเอยทานคู่กับเครื่องดื่มได้นะครับแวะไปได้เลยนะฮะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งร้านนี้หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกับร้านสามแปดสี่ Coffee House ครับอยู่ที่ริมถนนสายเขาทรายถึงตะพานหินหน้าตลาดทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะอ่าน่ารักน่ารักค่ะค่ะยามเช้า